ครับสวัสดีครับ พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ ที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งกันน้ำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ แห้งแล้งแล้วครับฝนถิ่มช่วงแล้ว ว่านหญ้าไว้ก็บ่เกิดนี่แห้งเบิดแล้วนี่ จะได้ว่านใหม่อยู่บ่ เบิ่งแม่ลูกครับ งามๆใส่ใหญ่เบอร์ใหญ่ครับหนาเลี้ยงหนาเจ็บครับ หนังหนาซาใหญ่ครับ งัวอ่างโพนอ่างลึก งัวดูกหมูครับจ้าว่าเป็นครับเบิ่งด้วยครับ หนาปึ๊กครับ หนังหนาซาใหญ่ครับเบอร์ลึง ย้อนอ่อนโตอ่อนเต้านมดีครับนมซีบ่มีติงลงลูกสาวครับ ลูกสาว มีแปดนิ้วเข้ามือครับหนังกำลังสิแตกครับ จะสร้างก็ยังนี่ครับ เบิ่งเลยครับ หู้ครับพี่น้อง หู้ทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับ ดึงดังไว้ใช้ก็ได้นี่ หาแม่หู้นี่แหละครับไปเลี้ยงพี่น้องเชียงเชียง เนี่ย จับได้บายได้ ลูกสาวเหรอครับ โอ้ยกัน สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่โอ้ยสิเบิ่งได้เลยครับ นี่ขนาดน้อยๆอยู่เนาะ หลังกำลังแตกครับ ความสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่สิบห้าด้วยครับ ลูกตัวที่สองครับ เบิ่งเลยครับ โอ้ยแดงเข้มเม็ดบักขามครับแดงจนแสบตา พูด เบิ่งกกหางนะครับลามลงมา หางลงมาหอดเล็บหน่อย เปิดราคาไว้ สามหมื่นเอ็ดครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับแม่ใหญ่ๆแม่งามๆนี่ ว้า ผมว่ามันสุดยอดแล้วเว้ยสองตัวสองหัวใจอยู่นี่นะใครก็ซื้อว่าตัวเดียวนี่ผมว่า นี่ไหม โอ้ย ข้าวเดียวลูกไงสามสี่ห้าเดือนแม่ได้ทับอีกไปซ้ำซื้อสองได้สาม ถือว่าได้เร็วครับพี่น้องบ่เสียเวลาเวลา ครับ เบิ่งรถครับ อ่า อยากได้ลูกตัวแม่ซื้อเอาลูกตัวแม่เลยครับ นี่สำบาย ครับ ไม่ต้องได้รุ่นยาก ว่ามันจะออกมาเป็นลูกตัวผู้ตัวเมียครับ นี่ซื้อเอาเลยครับ สามหมื่นเอ็ดครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ทั้งหมด นี่เขาโฮมครับมันห่อน นะ ย่างให้เบิ่งย่างให้พี่น้องเบิ่ง ไป ย่างเบิ่ง ครับ ปวดนี่ครับ หนาปึกปานโอ่งแดงครับ ขนาดออกลูกไม่ไหมมันยังบ่จอยงัวแบบนี้มันบ่จอยเลยเด้ครับ โอ้ ช่วงมันบ้านนี่มันเว้ยมันเบิ่งได้ อ้วนจำยังแหละยางตุยตุยแหละครับเบิ่งรถ เป็นตะเลี่ยงครับเชียง ว่า ได้ตัวใดมานี่ครับ โอ้ยตั้งแต่ก็คืออยากเลี้ยงอยู่ ผมบ่มีเวลาครับมีแต่ไปก็ไป ถ้าต่อไปกันมีเวลามีผู้เบิ่งให้ก็สิ เก็บไว้พอได้เบิ่งอยู่ดอกจักสี่ห้าตัวอยู่ดอก เบิ่งแล้วก็ได้ จั่งซี้แล้ว หายากอยู่เด้งัวโพนๆนางๆเสียครับหมู่นั้นก็มีแต่หมู่ กลมๆบางๆงัวเล่ามาเอาไปหยังหมู่ บ่กินหญ้าตัวครับหมู่นั้น หมู่เลี้ยงยากตัว ครับหมูยาวยิ้วหมู่นั้น อันนี้มันกินง่ายปากใหญ่ๆนี่ปากเบิ่งโลด กินหญ้างบๆนี่มาเล่มกินเฟี้ยงบ่มีหญ้าดอกผมเอาเฟี้ยงมาใหญ่ไว้นะขอบๆนั่นล่ะ ให้เบิ่งคักๆครับ รับประกันขาตัวขาตอนรับประกันตำหนิอะครับ เดือนหนึ่งครับ ไม่ต้องห่วง หนางามๆเลยครับหนารอหนาคมเลยหนา จมูกโด่งเลยครับ หนาคมดี ครับ นะ ตัวนึงที่เข้าใกล้ได้เด้อครับแม่ลูกอ่อนน่ะฟุดฟุดฟัดฟัดตัวครับ ป่องว่องแว่งแว่งตัวมื้อนี้ โอ้ย อันนี้เบิ่งแน่ซื่อๆเยี่ยวเลย สบายครับ ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้องนี่ซื้อไป ผู้ใดได้ไปคู่หนึ่งคู่หยังไปแล้วแม่ลูกพี่น้องก็ได้ เอาไปเป็นหมู่ไปเป็นคู่กันอีกเด้อครับเนี่ย ผมว่าโอ้ยเอาไปเลี้ยง บ่ผิดหวังดอก ได้น้ำได้เนื้อครับ แม่ใหญ่ ลูกแบบกำลังหลังแตก เดือนสองเดือนนี่แต่ว่าอย่างมันสิธรรมดาเลยครับ ถ่ายให้เบิ่งคักๆครับพี่น้องก่อนพิจารณาเบิ่งคักๆว่างๆผมก็สิมีเวลาถ่ายโดนๆจักหน่อย คันยามฟ้าวมันก็สิธรรมดา เครื่องนี่ เครื่องอมเครื่องแดงนะครับเครื่องดำแดงเฮานั่นล่ะ ครับบ่แพงครับแต่ว่าสีดีบ่ดิผมมักสีมันว่ะ หายากก็ได้สีแบบนี้ครับสีเป็นแปลนปอดๆแบบนี้ครับ ได้มาหลายๆตัวก็ยังมีตำหนิอยู่มี ด่างมีกะมีหยังอยู่อันนี้บ่มีหยังเลยเด้ครับเป็นแปลนเลยเด้เบิ่งเลยเด้ครับ นี่ ขึ้นมาอีกก็ผสมเอาเลยครับเรียกพอใส่เอาเลยมักพออะไรก็ใส่เอาเลยครับเนี่ย ผมว่ามันสุดยอดเลย เนี่ย ใส่พริกแดง เน้นสีเข้าไปอีกผมว่าป๊าด ซ้ำปื้อๆพุ่นละครับ ไปเบิ่งครับครับ ยังมีเวลาอย่างนี้ละครับ น้ำก็ดีครับพี่น้อง หมด น้ำดีเลยดิน้ำซี น้ำซีบ่มีติงเลยดิน้ำ น้ำทอกันเลยดิ เบิ่งเลย ครับ นี่ตัวคู่เดียวกับท้ายคู่เดียวกับท้ายเหรียญเบิ่งด่วนๆเบิ่งเดียวกันนะมันเป็นไดครับ บ่ได้ก็ส่งฝ้าว นี่ใส่สดเลยนะครับนี่สดเลยผมบ่ใส่ไม้หรอก ไม้ก็ลังเทียก็ ชาร์จไฟบ่อยู่เสียงขาดขาดหายหายลังเทียก็ดังบ้างบ่ดังบ้างจั่งซั้นล่ะลังเทียก็เลย เบิ่งแล้ว นั่นล่ะ ลังน่ารักครับ สามหมื่นเอ็ดครับ ส่งให้ฟรีตัวอีสาน ฝากอีสานไปกับส่งครับ คุยกันครับว่าจะมีค่าน้ำมันครับ นั่นล่ะ โทรมาเลยครับ ไปได้เบิดละผมแล่นเองส่งเองพร้อม สบายสบาย ครับ ครับ เล่นหญ้ากินหญ้าโอ้ยนี่แหล้ว โอ้มีไว้ยักหาคู่สิบคู่เลยครับพี่น้อง บ้า เลี้ยงดีๆงามๆเนี่ยมันบ่เสียดายหญ้าเด้ครับ นี่เท่าไรก็ให้กิน ครับบ่เสียดายหญ้าครับผมเบิ่งรถ ขอขอบบุญขอบคุณ ที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งไปเรียนไปพิจารณาไปครับ ถูกใจ ก็โทรหาครับพูดคุยกันครับ สบายสบายครับ ส่งให้ฟรี ครับนั่นละไปแล้วครับผม อ้าว โดนแล้วครับอ้าวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ